ก็สนุกค่ะก็เป็นละครเวทีที่แบบ ฉากสวยแล้วก็เนื้อเพลงดีที่สำคัญก็คือความหมายเนาะในเรื่องของการแบบ การที่คนคนหนึ่งจะต้องเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะคะทำไมเขาถึงมันได้ความหมายอะไร แล้วก็อาจจะทำให้เราเข้าใจคนที่แบบเขาอาจจะ ต้องอยู่กับกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะคะว่าทำไมเขาต้องเข้าแก๊งทำไมเขาต้องแบบเป็นอันธพาลมันเห็นความรักระหว่างเพื่อนมันเห็นความสำคัญของ คนรอบตัวมันเห็นเรื่อง โอกาสของชีวิตที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งอาจจะต้อง ก้าวเข้ามาสู่วงจรที่ทำให้สุดท้ายมันก็จบไปด้วยการสูญเสียค่ะ อ่าแล้วมันทำให้เราเห็นเลยว่าเออแบบ สุดท้ายมันก็ มันก็จะเป็นคนที่เรารักที่เขาได้รับผลกระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้มันก็แบบเห็นฉากแอคชั่นฉากอะไรแล้วเรารู้สึกเห็นความก้าวหน้าของการพัฒนาของละครเวทีที่สำคัญก็คือมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนรักมันทำให้เราเข้าใจบริบทของ ของเด็กคนหนึ่งที่ต้องก้าวเข้าสู่วงจรที่เรียกว่าเป็นอันธพาลค่ะ
อันธพาล สองสี่เก้าเก้า The Musical ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ เปิดแสดงแล้ววันนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์